คว้ามงมาได้แล้วนะคะสำหรับอีกหนึ่งตัวเต็งมิสแกรนด์ปีนี้ค่ะ 2023 นะคะนั่นก็คือดีเจเอิญภัทรวดีนะคะ หรือว่าดีเจคลื่น EFM ค่ะสำหรับใครที่เคยคุ้นหน้าบ่อยๆนะคะ จริงๆแล้วดีเจเอิญเนี่ยก็มีผลงานเยอะมากๆในวงการนะคะ แต่จะแบบไม่ได้shining มากๆ แต่จริงๆ ถ้าคุ้นหน้าจริงๆ ก็อยู่ในจอเยอะนะคะ ตัวเต็งสำหรับมุกนะคะในใจนะมี 5 คนค่ะอันนี้พูดตามตรงนะถ้าเป็นเวทีอื่นนะตัวเต็งหมายถึงว่าเต็งมง คือเต็งที่จะแบบจะได้มงเลย คนนี้จะต้องแบบจับมือ top three อะไรอย่างงี้แต่ถ้าตัวเต็งของเวทีมิสแกรนด์นะคือคนนั้นจะได้กระแสได้ตำนาน คือมี 5 คนนี้ในใจมุกค่ะ คนแรกไม่พูดไม่ได้ มีนา มีนา มีใจ มีนา พูดประมาณ 58 ล้านคลิป ชอบมีนา อันนี้มีนาชอบเองด้วยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่า กระแสดีคือมีความแบบมี story มีทุกอย่าง โอ้ มีนาสองนะคะก็คือไผ่หลิวค่ะ อันนี้คือพูดตามตรงว่ามีกระแส FC มาค่อนข้างแรงค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็หน้าตาแบบน่ารักอะ่ะ แล้วก็หน้าตาแบบต่อยอดได้เยอะนะคะสามนะคะเชอเอมค่ะ จากที่ทุกคนได้รู้อยู่แล้วนะว่าเชอเอมได้เคยแบบเฉิดฉาย shining มากๆ ในเวที Miss Universe นะคะที่สี่นะคะ คนนี้ก็คือได้ซีนใน TikTok มากอยู่ เพราะว่าเหมือนพี่เขาเป็น TikToker ด้วย แล้วก็แบบคือสวยคมคมสไตล์แบบเฮ้ยฝอฝอ fierce fierce นะคะจำไม่ผิดน่าจะชื่อพี่อุ้มปะใช่ไหมคะที่เขาเหมือนเคยลงประกวดเมื่อแบบนานมาแล้วแบบหลายปีมาแล้วแล้วคราวนี้คือกลับมาเวอร์ชันใหม่คือสวยมาก ที่ 5 ค่ะก็คือนี่เลยดีเจเอิญนะคะดีเจจากคลื่น EFM ค่ะ ขอสารภาพว่าตัวเต็งขอเพิ่มอีก 2 คนค่ะลืมว่าลืมบางทีก็มีลืมบ้าง คนที่ 6 เต็งในใจนะคะ ก็คือมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครค่ะ พี่เขาเคยเล่นสงครามนางงามเนื้อออกปะแล้วคือแบบ feel ดารามาแล้วว่า เป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร คือแบบรับมงต่อจากอิงฟ้า อิงฟ้าวราค่ะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ คนที่ 7 นะคะ คนสุดท้ายและอีกคนหนึ่งก็คือกรุ๊ปนะคะ คนที่เคยเล่นซีรีส์ช่องวันเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดก็เล่นกับมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครปีนี้นะคะ ชื่อพิมพ์ใช่ไหมคะ ชื่อพี่พิมพ์ใช่ไหม มั่นใจมากๆว่าหมดนี่ 7 คนนะคะ ต้องมีกระแสที่แบบแรงแบบเกินต้าน แต่ก็คิดว่าหนึ่งในนี้จะต้องมีคนมงด้วย ทุกคนคิดว่าคนไหนคะ หรือว่าเฮ้ยมีคนไหนแบบเฮ้ยม้ามืดหรืออย่างเงี้ยลองคอมเมนต์บอกได้นะคะจะได้ไปตามกันเหมือนกันนะ ชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะข่าวไหนตามไม่ทันเดี๋ยวมุกเล่าให้ฟังนะคะ